อินดีมเราสามารถที่จะมี ecosystem ของเรา พอที่เราอยากจะสามารถที่จะสร้างเขาเรียกอะไรระบบนิเวศในการใช้จ่ายของเราได้หรือยัง ก็ดูจากจำนวนสมาชิกของเราตอนนี้ก็หลักแสนรหัส มีการกินการใช้บริการ service ต่างๆ ก็ หลายสิบล้าน ต่อเดือน นั่นหมายความว่าเราบางทีอาจจะเยอะกว่าหลาย ๆ ที่ด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าผมเชื่อว่าณวันนี้ถ้าไม่ทำวันหนึ่งก็คงมีคนชวนเราทำ แต่ถ้าเราใครจะชวนเราทำผมเชื่อว่าเราทำของเราเองดีกว่า สมาชิกอินดีมทุกคนจะได้พูดเต็มปากว่าอินดีมมี ecosystem ที่เป็นคริปโตของเราเองและเราสามารถที่จะเจาะไปในตลาดต่างประเทศของเราได้ด้วย เราก็จะเป็นความภูมิใจของพวกเราเองเพราะเราเชื่อว่าพวกเรา ecosystem ของเราเองก็ทำได้ เราอยากให้เชื่อคำหนึ่งก็คือว่าโลกอนาคตเนี่ยก็คือโลกของบล็อกเชนบล็อกเชนก็คือการ confirm ร้อยเลี้ยงกันไปใน confirm ใน smart contract ที่เกิดขึ้น ไอ้เหมืองหรือคริปโตที่ว่าเนี่ยมันเป็นส่วน support ที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวคือว่าจะอยู่อย่างไรในวิถีของบล็อกเชนหรือการไม่มีตัวกลางที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นแค่ก้าวแรกของเราของแผนยาวที่เราจะทำเพราะฉะนั้นแล้วคือถามว่าเราทำไหมเราทำจริง อนาคตไปไหมผมเชื่อเรื่องนี้จริง ๆ เชื่อเรื่องบล็อกเชนเชื่อเรื่องของคริปโตเคอเรนซีและตราบใดถ้าโลกนี้ต้องมีบล็อกเชนโลกนี้ต้องมีคริปโตเคอเรนซีก็จำเป็นจะต้องมีการ confirm contract ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ การ confirm contract ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็คือการที่เรามีเหมือง ซึ่งเราคุยกันไว้แล้วหลายที่ เราดูไว้แล้วที่จังหวัดตราดที่ผมไปดูมาแล้ว กับบริษัทที่น่าเชื่อถือกับฟาร์มที่มันใหญ่มาก โคราชเราก็จะไป เราจะทำเพิ่มนี่คืออันแรกที่จะทำให้เราก้าวข้ามเหมือนที่คุณโอมบอกว่าอินดีมจะไม่ใช่เพียงแค่บริษัทเครือข่ายที่มีสินค้าเพียงเท่านั้น เราจะมีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมากมาย เชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะมีเหรียญเป็นของเราเอง ภายใต้ชื่อว่า Ant Token ก็คือเป็น Tokenomics ใช่ไหมครับ นี่คือโปรเจกต์ที่มาคุยในวันนี้แต่ตัวผมเองอะ ชอบแล้วก็เชื่อแต่ detail ในเรื่องของพวกนี้เป็นเรื่องของเทคนิค ผมว่าคงไม่มีใครพูดได้เก่งแล้วก็ในประเทศนี้นะถ้าจะพูดได้ถ้ากับพี่โจ
จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของตัวเหมืองนะฮะการขุดนะฮะเราก็จะมีขุดเหรียญอยู่ประมาณ3เหรียญนะครับผมก็หลักๆก็จะขุดบิตคอยน์นะครับประมาณสัก 80% นะครับถึง 90% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัว Litecoin นะครับแล้วก็ตัว DOGS นะครับผมเพราะฉะนั้นในทางระบบก็หมายความว่าถ้าพี่ๆนะครับก็คือ หลังจากที่สมัครสมาชิกเป็นสมาชิกอินดีมแล้วนะครับก็จะมีได้รับเหรียญไปนะครับซึ่ง ณเวลานี้นะครับจะยังไม่ได้รับเหรียญนะครับก็จากนี้ไปอีกไม่นานนะครับเราก็จะมีการเขาเรียกการมิ้นเหรียญขึ้นมานะครับในอีก 2-3 เดือนนะครับแล้วก็พี่ๆก็จะได้รับเหรียญไปพอพี่ๆได้รับเหรียญไปเสร็จเนี่ยครับเราจะมีระบบเว็บตัวหนึ่งนะครับเป็น DApp นะครับที่ทุกคนเนี่ยนะครับก็นำเหรียญที่ทุกคนมีนะครับมาเลือก stake นะครับเลือก stake ว่าอยากจะได้นะครับอยากจะได้ผลเป็น reward เป็น Bitcoin นะครับหรือว่าเป็น Litecoin นะครับหรือกระทั่งเป็น DOGS นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับในนั้นก็จะมีว่าใน reward นะครับหมายว่าเลือกรับในแต่ละเดือนนะครับก็จะมีกับจำนวนนะครับจำนวนกำหนดไว้นะครับพี่ๆก็มากด stake ไป นะครับและในทุกแล้วก็ใส่ชื่อกระเป๋านะครับพี่จะไปเปิดกระเป๋าที่ไหนก็ได้ นะครับจะไปเปิดกระเป๋าที่ของ Binance นะครับหรือว่า Bitkub หรือกระเป๋าอื่นๆนะครับที่อยู่ในไทยหรือในต่างชาติก็ได้นะครับแล้วก็ลง address ไว้ในระบบนะฮะเวลา ล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็ทุกๆหลังจากนั้นนะฮะหลังจากระบบเริ่ม run ทุกๆสิ้นเดือนก็จะมีเหรียญนะครับเป็นตามที่พี่ๆเลือกเป็น reward นะครับเข้าไปทุกเดือนนะครับก็ วิธีการก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับอันนี้เป็นเฟสแรกนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้อย่างที่บอกเป็นโปรเจกต์ระยะยาวนะครับจริงๆมัน มี tokenomics อีกเยอะเลยนะครับซึ่งเราจะทยอย launch เป็นเฟสๆไป นะครับก็ติดตามก็เร็วๆนี้นะครับผมส่วนอันนี้ผมเห็นคำถามเรื่อง run บน chain ไหนอันนี้เดี๋ยวแจ้งอีกทีเพราะนั้นเรากำลังพิจารณาเรื่องของ chain ที่มีค่า gas fee ที่ค่อนข้างถูกค่า gas fee ก็เหมือนกับเป็นค่าธรรมเนียม นะครับถ้ามันมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้าง ถูกก็ทำให้มันพี่ๆก็จะประหยัดเวลาแบบมีการโอนมีการอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราต้องบอกว่าเหรียญที่เราทำเนี่ยเป็น utility token นะครับนั่นหมายความว่าสามารถนำมาใช้ใน ecosystem ของ Indeem ได้นะครับนั่นสามารถหมายถึงว่าสามารถเอามาแลกนะครับแลกสินค้านะครับหรือว่าแลกแพ็กเกจ Indeem นะครับอะไรก็ตามใน ecosystem ที่ Indeem มีเดี๋ยวทุกคนเห็นกันแน่นอน นะครับก็สามารถใช้ง่ายรวมไปถึงในอนาคตเราก็จะมี partner เข้ามามากมาย นะครับคุณก้องก็ไป เกริ่นไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลายๆเจ้าก็สนใจมาจอยกับเรานะครับก็อาจจะไปใช้ในที่อื่นๆด้วยนะครับผมก็ติดตามเร็วๆ